Dekwat999 Studio เสนอ นิทานลาว เรื่องกาคำ เมื่อในอดีต มีหญิงแม่ม่ายคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับลูกสาวสองคน สองแม่ลูกนี้เป็นคนที่มีจิตใจดี มีน้ำใจมาก ทั้งสองตั้งตนอยู่ในศีลและธรรม ใช้ชีวิตอย่างธรรมดา จนเป็นที่กล่าวขานไปทั่วหมู่บ้าน แต่ครอบครัวของทั้งสองนั้น แสนทุกข์ยากลำบากมาก ถึงขั้นบางวันไม่มีข้าวกิน อยู่มาวันหนึ่ง ผู้เป็นแม่นั้นไปทำงานรับจ้าง ก็เลยได้ข้าวสารมา1 กิโล แล้วนำมาให้ลูกได้กิน หลังจากทั้งสองได้กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ข้าวที่กินนั้น ทั้งสองก็ยังกินไม่หมด ผู้เป็นแม่ นางจึงเอาข้าวที่เหลือ จากการกินไปตากไว้ในกระด้ง แล้วก็เตรียมตัวไปทำงาน ก่อนที่นางจะลงไปจากบ้าน นางจึงบอกกับลูกสาวว่า ลูกแม่ ดูแลบ้านดีๆนะ อย่าลืมดูข้าวที่แม่ตากไว้ ที่ชานบ้านนี้ด้วย อย่าให้ไก่มากินข้าวที่แม่ตากไว้นะ นางสั่งลูกสาว แล้วลงจากบ้านไป หลังจากที่แม่ลงจากบ้านไปไม่นาน อยู่ๆก็มีอีกาตัวหนึ่ง บินมากินข้าวที่กระด้ง ที่ลูกสาวกำลังเฝ้าดูอยู่ พอนางเห็น จึงได้ตะโกนใส่กาตัวนั้นไปว่า พุทโธธัมโมสังโฆ เราสองแม่ลูกนั้นทุกข์ยากลำบาก เจ้าก็ยังมาขโมยกินข้าวพวกเราอีกนะ เมื่ออีกาได้ยินเด็กสาวพูดแบบนั้น ก็ได้เกิดความเอ็นดู สงสารขึ้นมาจึงได้พูดว่า โธ่เด็กน้อยเราต้องขอโทษเจ้า ที่เรามาขโมยกินข้าวของเจ้าด้วย เอาแบบนี้ ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกดิน ให้เจ้าไปหาข้าที่ต้นมะขาม ทางทิศเหนือของหมู่บ้านนะ พอพูดจบอีกาก็บินหนีไป เมื่ออีกาบินหนีไปแล้ว นางจึงพูดกับตัวเองว่า โอ้ช่างแปลกประหลาดมาก อีกาตัวนี้พูดภาษามนุษย์ได้ ก่อนที่ตะวันจะตกดินวันนั้น นางจึงเดินไปยังต้นมะขาม ตรงที่อีกาได้บอกไว้ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดัง มาจากต้นมะขามถามว่า เด็กน้อยเจ้ามาถึงแล้วหรอ เด็กสาวก็ตอบไปว่า ใช่เรามาถึงแล้ว อีกาจึงได้ถามต่ออีกว่า เจ้าจะปีนขึ้นมาด้วย บันไดทอง บันไดเงินหรือบันไดทองแดง เด็กสาวจึงได้ตอบไปว่า เราเป็นคนทุกข์ยาก ขอบันไดทองแดงก็พอแล้ว ดังนั้นแล้ว อีกาจึงได้ยื่นบันไดทองแดงลงมา เด็กสาวจึงได้ปีนขึ้นไปหา เมื่อถึงช่วงใกล้ค่ำ ถึงเวลากินข้าว อีกาได้ถามกับเด็กสาวว่า เด็กน้อยเจ้าจะกินข้าวด้วยถาดทอง ถาดเงินหรือถาดทองแดง เด็กสาวก็ตอบไปว่า เราเป็นคนทุกข์ยาก ขอถาดทองแดงก็พอแล้ว ดังนั้นอีกาจึงได้เตรียมอาหาร ใส่ถาดทองแดงมาให้เด็กสาวกิน เมื่อเด็กสาวได้กินข้าว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เด็กสาวจึงได้พูดกับอีกาว่า ดวงอาทิตย์ใกล้ตกดินใกล้ค่ำแล้ว เราต้องลากลับบ้านก่อนนะ อีกาจึงได้เอ่ยกับเด็กสาวว่า เราต้องขอโทษเจ้าอีกครั้ง ที่เราไปกินข้าวของเจ้า โดยที่เราไม่ได้ขออนุญาตก่อน เราไม่มีข้าวที่จะทดแทนให้เจ้า มีแต่กระติกข้าว3ใบนี้เท่านั้น ให้เจ้าเลือกเอาไปใบหนึ่ง มีกระติกข้าวขนาดใหญ่ ขนาดกลางและขนาดเล็ก เด็กสาวจึงเอ่ยปากพูดว่า เราเป็นคนทุกข์ยาก และอยู่กับแม่เพียง2คนเท่านั้น เราขอกระติบข้าว ขนาดเล็กก็พอแล้ว กาจึงได้พูดขึ้นอีกว่า เมื่อเจ้าเอากระติบข้าวกลับไปถึงบ้านแล้ว ให้เจ้าเปิดกระติบข้าว ออกต่อหน้าแม่เจ้านะ เด็กสาวก็ได้ตอบไปว่า ได้เลยวันนี้ขอบคุณท่านมาก เราจะเปิดให้แม่เราดู หลังจากเด็กสาวได้ลงจากบันไดจึงรีบกลับบ้านทันที เพราะกลัวว่าแม่จะเป็นห่วง เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว ก็ได้เปิดกระติบข้าวใบเล็กๆนี้ ให้แม่ได้เห็นปรากฏว่า มีทองคำอยู่เต็มกระติบข้าวใบนั้น ทั้งสองตกใจและดีใจมาก นับแต่นั้นเป็นต้นมา สองแม่ลูกผู้มีน้ำใจ ก็ได้กลายเป็นคนรวย ไม่ลำบาก และได้มีความสุขตลอดมา นิทานลาว เรื่องกาคำ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dekwat999 Studio เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ